สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ กับดาวศุกร์ราชาโชคนะคะ ย้ายวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกรกฎแม่ธาตุน้ำนะ โลกกลมๆใบนี้ตนุกดุมพระสัจจะพันธุค่ะ ศุกร์ในเรือนพันธุของโลกค่ะ ศุกร์ราชาโชค มีโชคดังราชานะ บนกล่าวทำไว้ดีนะ ก็มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบ มีจิตใจดีเผื่อแผ่ผู้อื่น ไม่เสียดาย ไม่หวังผลตอบแทน แต่ถ้ามีดาวดาวพระเคราะห์มาร่วมกลุ่มด้วยนะ มีดาวอังคารดาวพระเคราะห์ร่วมกลุ่มดาวศุกร์ค่ะ ก็ทำให้ชีวิตผันผวน เปลี่ยนแปรไปบ้างนะคะ ชีวิตแปรปรวน มีความพลาดพลั้ง เป็นคนรักสงบไม่ชอบความรุนแรง รักบ้าน รักรถนะ จะมีบ้านในวัยไม่เกิน สี่สิบ ปีนี้แหละค่ะ มีความเด่นแก่ชีวิตได้นะ สร้างชีวิตมั่นคงได้ ได้รับสุข มีความ มีผู้คนให้ความนับถือยกย่อง สามารถฟันฝ่าชีวิตไปสู่ความสุขได้ดังใจหวังนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ศุกร์คือดาวตัวแทนของกรรมอาชีพ และเป็นดาวศุกร์สัจจะ การงานการสังคมเพื่อนฝูงการเดินทาง การติดต่อค้าขาย การสื่อสาร การค้าทางไกลออนไลน์นะคะ ต่างถิ่นต่างแดน การเดินทางค่ะ สุกกรรมอาชีพมิดามฤตยู ความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะ ก็คือตนเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ มีการเปลี่ยนแปลงกับการงานอาชีพนะ มีแรงกระตุ้นให้เกิดแรงเชียร์ส่งให้ตนเองผลักดันและเอื้อมส่งไปถึงอุปสรรคปัญหานะ ก็ต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ เข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่ายคู่ค้า การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะนำพาไปสู่เป้าหมายนะคะ เป้าหมายนี้ก็ได้พบกับการลงทุน การได้เริ่ม การเปลี่ยนแปลงเดินทางไกล ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ หาลาภผลการเงิน ก็เพื่อการที่ตนเอง ด้วยความขยันมีเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จนะคะ ด้วยผลบุญเก่าก็จะมีเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาติมาผลักดันอยู่เบื้องหลังให้ไปสู่การงานอาชีพที่จะทำพาให้ตนเองได้มีการงานความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงการลงทุนนี้นะคะ มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะขยันทำกินนะคะงานนี้มีงานเข้ามาเยอะนะคะถ้ายื่นใบสมัครงานนะงานนี้ก็ความโชคดีนี้ก็ได้ติดต่อเจรจา การติดต่อพูดคุย ก็จะได้ จากความขยันหมั่นเพียรค่ะ โอกาสมาถึงแล้วโครงการงานในฝันนี้จะเป็นจริง สิ่งที่ลงทุนไปขาดทุนเจ๊งนั้นก็ได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์โครงการไอเดียสร้างสรรค์งานใหม่ๆนี้ บางครั้งก็นิ่งไปบ้างนะคะอกหักรักคุดผิดหวังไปบ้างในเรื่องของการงานที่ทำมาก็จะมีโครงการได้เริ่มต้นใหม่ดังฝันนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยวางเพื่อการขยันเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะไปสู่สิ่งที่เราคิดฝันเอาไว้ โครงการงานในฝันนี้ก็ จะได้ พบกับความสำเร็จจากความภาคเพียรขยันค่ะ คิดเอาไว้ในใจนะคะมีการขัดแย้งกันบ้างในกลุ่มธุรกิจการงานนะคะ การงานค่ะความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปการงานอาชีพ กับการงานการสังคมมีเรื่องราวของการแข่งขันเข้ามานะเมื่อเราไม่ประมาทนะคะ ความไม่แน่นอน และความแน่นอนของชีวิตไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอนเมื่อเราไม่ประมาท เราก็ได้เรียนรู้ เป็นประสบการณ์อดีตนะคะ ดวงของ คนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ผ่านยาร้างมาก็อดีตจบไปแล้วค่ะอนาคตยังมาไม่ถึงเป็นประสบการณ์นำพลังอยู่กับปัจจุบันนะคะ ต่อยอดนำพลัง ประสบการณ์นี้มาหาการเงินผลประโยชน์ตอบแทนได้การเงินก้อนโตเลยนะคะ โชคดีการเงินการลาภผล ไปสู่ การเปลี่ยนแปลงการลงทุนค่ะ อดีตนี้มีการเงินก้อนโตแต่ก็ได้มาแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้มาต่อยอดนำพาชีวิตปัจจุบันไปสู่ โครงการในฝันนะคะ ผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายเราก็ไม่ประมาทนะคะ ความประมาทความประมาทเป็นบทเรียนกับชีวิตนะคะ ความมั่นคงแน่นอนของการเงินถ้ามีมาแล้วก็ รู้คุณค่าเก็บออมนะคะการเงินก็จะยังคงอยู่ค่ะอย่าประมาทกับอนาคตไม่ไกลไม่ไกลกับ การเงินนะการเงินลาภผลค่ะ มีเรื่องราวของปัญหาร่วมกันกับ เพื่อนการงานการสังคมครอบครัวนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรมีผู้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ คนมีเสน่ห์เสน่ห์มหานิยมนี้มีพลังที่จะได้ทำตามความคิดฝันเอาไว้คนตัวท้วมๆนะคะ ดวงของคนมีเสน่ห์ มี รักเข้ามาให้เลือกมีเสน่ห์มหานิยมนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกมาไม้ปองสำหรับคนโสดนี้ก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนให้ได้พบกับพลังของการงานสำเร็จนะคะ มีผู้ช่วยเหลือการงานให้ไม่ ติดขัดค่ะ เสน่ห์มหานิยมความคิดภายในใจนี้ก็ยังคงได้ทำการงานธุรกิจเล็กๆของตนเองเป็นการเริ่มต้นที่คิดเอาไว้ในใจจะเริ่มต้นด้วยประสบการณ์นะคะก็มีเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะสรุปค่ะ The World นะอุปสรรคปัญหามีผู้ช่วยเหลือนะคะดาวเสาร์เล็งลัคนา เสาเล็งลัค อกแตกตายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีนี่ก็เป็นเรื่องราวของการที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วย บุญบารมีเก่านะคะ เสาเล็งลักได้พบกับ ปัญหาเข้ามาก็มี ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเกื้อกูลให้ได้พบกับลาภผลการเงินสนับสนุนให้ตนเอง ได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาการงานอาชีพไปได้ค่ะ เหมือนมีเทวดาประจำตัว ช่วยเหลือให้ผ่านพ้น อุปสรรคของการงานการเงินและ รายได้ค่ะ บุญเก่าค่ะ ราชาโชคเพื่อนค่ะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันบรรยาตการงาน การสังคมเพื่อนรักนะคะ เพื่อนเก่าค่ะเพื่อนที่ห่างไกลไปแล้ว กลับมาช่วยเหลือ สุขกมะมฤตยูลี้ลับเร้นลับตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะก็ นะ มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะไม่ต้อง ไปบอกใครนะคะเก็บเงียบเอาไว้ค่ะ ก็ปลอดภัยแคล้วคลาด โครงการในฝันจะเป็นจริงค่ะ จะได้ส่งจะได้สร้างโลกใหม่ๆของตนเองค่ะ มีเทวดานางฟ้าประจำตัวประจำกายตามติดให้ความคุ้มครองค่ะ